นจพ.พาทัวร์ ปี 2568 ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทราย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวัชรินทร์ลีวงศ์ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทราย เป็นนจพ.ของนายจิรวัฒน์หนุนนาคนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทราย เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิ มีหน้าที่ในการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันและรักษาโรค เป็นโรงพยาบาลที่มีขนาดเล็กนะคะ มีประชากรอยู่ด้วยกันที่อาศัยอยู่จริงประมาณ 1,978 คนนะคะ ถ้าอยู่ในทะเบียนราษฎร์นี่ก็ประมาณ 3,287 คนนะคะ มีหน้าที่ในการรักษาโรคที่ไม่ซับซ้อนนะคะ อยู่ภายใต้วิสัยทัศน์ประชาชนตำบลบ้านทรายสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีสมรรถนะสูง ระบบสุขภาพตำบลเข้มแข็ง โดยการมีส่วนร่วมของประชารัฐ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทรายได้จ้างงานผู้พิการเชิงสังคมมา ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 จำนวน 1 คนนะคะ ปัจจุบันนี้จ้างมาแล้วเป็นระยะเวลา 6 ปี โดยมีหน้าที่หลักคือทำหน้าที่บันทึกข้อมูลในการให้บริการของประชาชนที่มารับบริการ รวมถึงการคัดกรองสุขภาพ และงานอื่นๆที่ได้มอบหมายให้นะคะ เช่นการดูแลในเรื่องของการจัดการประชุมนะคะ น้องก็จะทำหน้าที่ที่ได้มอบหมายให้ได้เป็นอย่างดีนะคะ น้องเป็นผู้พิการที่พิการทางด้านการสื่อสารนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาต่างๆ ในเรื่องของการอบรมนะคะ น้องก็จะมีข้อจำกัดหน่อยหนึ่ง เพราะว่าในเรื่องของการอบรมจะไม่มีล่ามที่จะแปลที่จะใช้ภาษามือนะคะ แต่เราบางเรื่องที่น้องสามารถเข้าอบรมได้ เราก็จะสนับสนุนให้น้องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ เช่นในเรื่องของการอบรมในการช่วยฟื้นคืนชีพนะคะ ซึ่งมันก็เป็นความจำเป็นที่น้องจะต้องมีความรู้ เพราะบางครั้งเจ้าหน้าที่จะอยู่แค่คนเดียว ก็จะต้องให้ในเรื่องของการช่วยเหลือด้วยนะคะ ซึ่งในเรื่องของการอบรมการช่วยฟื้นคืนชีพนะคะ น้องก็สามารถทำได้นะคะ ดังรูปที่เราได้ให้น้องฝึกสาธิตการปฏิบัติงานในเรื่องของการช่วยเหลือช่วยฟื้นคืนชีพนะคะ ก็จะขอแนะนำน้องนะคะ น้องชื่อจิรวัฒน์หนุนนาค น้องเป็นผู้พิการทางด้านการสื่อสารนะคะ ก็จะขอให้น้องได้ถ่ายทอดความรู้สึกตั้งแต่ก่อนทำงานจนกระทั่งถึงการทำงานว่าชีวิตของน้องเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรและมีคุณค่าในเรื่องของการทำงานนี้อย่างไร เดี๋ยวน้องจะใช้ภาษามือในการสื่อสารกับเรา แล้วก็เดี๋ยวจะแปลให้อีกทีหนึ่งนะคะขอเชิญค่ะ น้องก็ได้กล่าวว่าชื่อจิรวัฒน์หนุนนาคอายุที่ 29 ปีมีความพิการทางด้านสื่อสารนะคะตำแหน่งก็เป็นพนักงานบันทึกข้อมูลก่อนทำงานนะคะก็จะไม่มีรายได้ในการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระให้แก่ครอบครัวสังคมไม่ได้ให้การยอมรับเพราะว่ามีความพิการทางด้านการสื่อสารนะคะไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินออมไม่มีรายได้อะไรสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเนื่องจากไม่รู้ในเรื่องของการปฏิบัติตัวในเรื่องของการรับประทานอาหารและการออกกำลังกายหลังจากได้มาทำงานที่นี่แล้วก็มีรายได้จากการทำงาน นำมาเลี้ยงดูตัวตนเองและช่วยเหลือครอบครัวพึ่งพาตนเองได้ไม่เป็นภาระและสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขมีเงินออมไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉินและสามารถนำเงินที่ได้จากการออมไปซื้อของที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ใช้ในการเดินทางมาทำงานเช่น น้องได้ซื้อมอเตอร์ไซค์1คันนะคะสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นเนื่องจากได้เข้าร่วมกิจกรรมมาตลอดนะคะตั้งแต่70 วันมหัศจรรย์90 วันมหัศจรรย์ได้รู้ความรู้เรื่องสุขภาวะการรับประทานอาหารและการออกกำลังกายสุดท้ายนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณบริษัทที่เห็นคุณค่าของคนพิการและจ้างงานให้กับผมได้มีรายได้มาเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวทำให้กับผมเห็นคุณค่าของตนเองไม่เป็นภาระแก่สังคมและยังสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมได้เหมือนกับคนทั่วไป สุดท้ายนี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทราย ก็ขอขอบคุณบริษัทเปาโรเมดิกจำกัดเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้โอกาสให้คนพิการได้มีงานทำได้มีคุณค่าได้มีเงินช่วยเหลือสังคมและก็ครอบครัวต่อไปขอบพระคุณค่ะ